อ๋อแวะเที่ยววัดแวะเที่ยววัด
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม วันนี้ลุงตั้มกับหมอป้าเพื่อนๆทำแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอ
ช้างช้างช้าง
แนะนำเป็นคลิปยาวแล้วกันเนาะครับเนาะคลิปสั้นกับบ่ฮู้จะตัดจังไดนะครับ
ช้าง อ๋อนี่อันนี้นักสัตว์เขาเหรอ
พอดีวันนี้พี่เป้าเพิ่นจะพาเฮาไปแอวกันนะครับ
เขานักสัตว์เขา
พาไปแอวมาเลกันนะครับ ผมก็บ่มีโอกาสได้ไปแล้วครับพอดีแกก็ไปแอวแกก็ส่งคลิปส่งหยังมาให้เฮาดูเนาะ
โอ้ยกระเช้ากระเช้าไม่กล้าขึ้นไปทางไง
แกก็บอกว่าบรรยากาศดีดีว่ะครับไปไหว้พระให้ก่อนแล้วก่อยไปเสี่ยงโชคอีกว่าครับ
นี่ปลารถขึ้นมาเองไง
บ่ฮู้ว่าแกได้หรือเสียผมก็บ่ได้ถามแกเต้าบ่เดียวนะครับ
โอ้โหได้เหมือนตั้มเลย
หรือว่าแกจะได้เล่นหรือบ่ได้เล่นบ่ฮู้เนาะผมก็ว่าไปอันนะครับเอามาพอบรรยากาศดีๆกันดีกว่านะครับเนาะฟังให้แกวันนี้ให้แก
เดินขึ้นมาขึ้นเขาเดินขึ้นมาบนเขาเนี่ย
แนะนำเป็น ไกด์นำเที่ยวเฮาแล้วกันนะครับ
อ้าวเนี่ยพาตั้มมาเที่ยวแล้ว
ผมก็จะบ่อู้อย่างนักแล้วครับไปดูแกแล้วกันเนาะ
ขึ้นมาถึง คนก็มาเที่ยวเยอะ อ๋อนู่นไงเดี๋ยวเราจะไปบนนู่นไง ติ้งข้ามสร้างอีกเลย เมืองอยู่ข้างล่างเมืองที่เราขึ้นมา เจดี มาเลยไม่เสียเที่ยวเลยผมตั้มเอ้ย2 คืน 3 วัน จะเข้าบ่อนแต่ก็พาเข้าบ่อนไง ได้ก็ดีเสียก็ช่างมันมาเที่ยว คุ้มแล้ว โอเคเดี๋ยวก็มาถ่ายให้ดู พาตั้มมาดูองค์เทพของเขา องค์เทพต่างๆ พระอะไร ข้างบนก็เป็นหินสวยๆหินแปลกๆผมก็ไม่รู้ นี่พระชุ่มนี้องค์ใหญ่นะเนี่ย องค์ใหญ่มาก องค์นี้น่าจะง่วงนอนแล้วมั้ง พามาดูเทพข้างบนล่ะ อะไรวะเป่าบุญจิ้นเหรอ นี่ผมขึ้นมาชั้นบน นี่น่าจะเป็นเป่าบุญจิ้น นี่เป็นช่องใครที่ทำชั่วก็ สงสัย ต้องมาโดน ทรมานชั้นเนี้ย ชั้นบนก็มี ตามก็เลือกเอาเองไงจะอยู่ ห้องทรมานชั้นไหน โอ้ยังมีอีก ขึ้นไปดีไหมอ๋อ พามาเยี่ยม พระถังซัมจั๋งหน่อย ไอ้นี่มาเลนี่ มาเลมีพระถังซัมจั๋งเลย สาธุสาธุ อ่ะมาตั้งมาดูข้างล่างบนก็พระยูไลนะ องค์ใหญ่มากเลย เดี๋ยวให้ดูไหนดู องค์ใหญ่ เป็นไก่ให้วัน นี่ เดี๋ยว จะบนให้ ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ อย่าเมาเยอะ อย่าเมาเยอะครับ กินเบียร์ทุกวันทุกวันก็เมาเยอะนะครับ ตั้มนะ เดี๋ยวสบายแล้วอยู่แล้ว ทำงานสบายแล้วใช่ไหม ข้างล่าง โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย จะไปเจอกัน